สวัสดีครับผม อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ เดี๋ยวเมื่อนี้ผมสิมา แนะนำวิธี ถักนี่ครับ รองเท้าของครับผม <laughs> คันว่าแบบภาษาบ้านเฮาภาษาบ่สุภาพจังหน่อยนะครับตีนของบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับ แต่ก่อนเพิ่นสิใช้ เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเอาครับ ทุกมื้อนี่ มันง่ายแล้วก็อันนี้ก็ทนดีครับ เป็นสายรัดของเด้อครับเด้อ สายรัดของพลาสติก เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนี่ครับ ซึ่งอันนี้มันใหญ่แล้วผมมาฉีกแบ่งครึ่งนะครับเด้อ เพราะว่ามันใหญ่โพดฉีกแบ่งครึ่งแต่ว่า ของอันนี้ก็เป็นของเก่าที่ผมซื้อมาครับตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านที่แรก แล้วทีนี้ ผมเห็นว่าอันนี้มัน เขาเรียกอย่างก็มันแบนแล้ว หรือว่ามันอันนั้นผมก็เลยจะมาทักให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนที่ ในอนาคต สิสานของให้เบิ่งครับเพราะว่ายังบ่มีไม้นะครับ <laughs> ปัญหาของผมเรื่องไม้หลายขนาดครับ แต่ว่าเมื่อนี้มาเบิ่งวิธีถัก รองเท้าของก่อนผมก่อนครับผม นี่ครับ หรือว่าตีนของบ้านเฮาเนี่ยนะครับคำบ่สุภาพก็ขออภัยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดจังใดนั่นเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธี การเฮ็ดกันครับผม ทีนี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเด้อครับเฮาบัดนี้ เป็นสายรัดของครับผมไปเก็บมาจากอัน หงพระเจ้าเฮ็ดเฮือนครับ ซึ่งของผมมันสิสั่นนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าถิ่มแล้วมันทับถมแล้วมัน เขาเจ้าตัดมันสั่นครับ ถ้าของผู้ใดมียาวก็เอาความยาวประมาณจัก90 เซนก็ได้นะครับแล้วของผมนี่สิอยู่ประมาณ60 เซนกว่าๆ ซึ่งมันก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่า มันสั่นอยู่ครับในเวลาเฮ็ด แล้วมันสอดขึ้นมาได้เท่านี้เพราะว่าเขาเจ้าที่ คันมันยาวสอดขึ้นมาฮอดพี่ครับ แต่นี่ก็ถือว่าได้อยู่ครับสบายครับเพราะว่ามันบ่รู้อยู่แล้ว บางอันผมเฮ็ด สั่นแค่นี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันบ่มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ เพื่อให้สังเกตง่ายนะครับเด้อ ผมก็เลยเอาปากกาเมจิกมาทา นี่ครับแยกสี ให้มันเป็นสองสีครับ มันจังสีเบิ่งง่ายว่าเฮาสอดคัดจังไดครับ ครับ เริ่มแรกเลยนะครับเริ่มบัดนี้ นะครับ บิดมาทางนี้ครับ นะครับ ให้มันเป็นวง ครับ เพราะว่าผมจะสอดใส่หูนี่นะครับเด้อ ความยาวของเขาก็เนี่ย วงนี้ก็ให้มันถึงกับ ก้นอันนี้ครับ ประมาณนี้ ถ้ามันจะได้เขาจึงดึงดัดเอาก็ได้ครับ นี่ครับสีน้ำเงินเลยครับเด้อ พอได้อย่างซี่แล้วเขาก็สอดเข้าไปเลยครับ นี่ครับนับมา มันมี1 2เป็นลายคัดอยู่ครับ จากที่ตอกช่างเขาเลยครับ1 2 2นะครับช่องนี้ครับ สอดลงไปครับตัวนี้ก็สอดเทือนครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่จากไหนเขาจังไปดึงจัดเอาทีหลังครับ เอามือบีบไว้กดจังซี่ครับ แล้วเขาก็มาล่วงเอาทางในเลยครับ ล่วงเอาทางในของเลยนะครับเด้อ ให้เอาเส้น ตัวนี้ก่อนครับ ตัวที่ผมบริทาเมจิกนี่ครับเส้นทางซ้ายมือของเขาเลยครับ นี่ครับ สอดขึ้นมาริมนี่ครับ ให้แบ่งเป็น3ช่องครับ1 2 3สอดขึ้นมาริมนี่ครับนี่ครับเอาเส้นที่ผมบริทาเมจิกนี่ครับสอดดึงครับ แล้วก็สอดเข้าวงในไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วที่นี่เส้นนี้เขาเสียบขัดไว้เลยครับ เพื่อบ่ให้มันเด้งออกมานี่ครับ ปาไว้อย่างนี้เลยครับ เส้นนี้พอแค่นี้ครับ ที่นี่เขามาเอาเส้นสีน้ำเงินครับที่ผมทาเมจิกไว้นี่ครับ สอดขึ้นมาช่องนี้ครับนะครับ ฝั่งซ้าย ช่องที่2นะครับเด้อ นี่ครับสอดขึ้นมาฝั่งซ้ายช่องที่2ครับนี่ครับ พอสอดขึ้นมาแล้ว สังเกตตัวนี้มันขามเส้นนี้ครับเส้นวงนี้วงในนะครับวงนี้ ฉะนั้นเราต้อง บ่ให้มันขามครับ ให้มันเป็นลายคัดครับนี่ครับ ให้มันคัดกันกับเส้นนี้ครับ บ่งงนะครับ แล้วที่นี่ เราก็บิดคือกันกับเส้นแรกนะครับกับวงแรก แต่ว่าให้เป็นวงน้อยกว่าครับนี่ครับ บิดปุ๊บ เราก็สอดเลยครับ สอดลงช่อง2ครับ นี่ครับ เนี่ย มันเลยติดมือครับนี่ครับ เนี่ย ตัวนี้มันลอดเส้นนี้วงนี้ตัวนี้เขาก็ต้องขามครับ นี่ครับ ตัวนี้มันลอดตัวนี้เขาก็ต้องลอดครับเห็นไหมครับนี่ครับ จังซี่นะครับเด้อ มาที่นี่ เอาส่วนที่เขาสอดเข้าไปนี่ครับเส้นสีน้ำเงินคือเก่านะครับ สอดออกมาช่องนี้ครับ ตรงก้นมันนี่ครับ ครับสอดออกมา พอสอดออกมาได้จังซี่แล้วนะครับ เส้นนี้มันเข่าในบ่ครับเส้นนี้ ฉะนั้นเส้นนี้เขาก็ต้องออกนอกเขาก็สอด ทีนี้เขามาสอดเข้าวงนี้ครับ วงน้อยข้างบนนี่ครับ ทีนี้สอดเข้าวงน้อยข้างบนแล้ว สอดคืนครับ นี่ครับเฮ็ดให้มันเป็นบ่วงเป็นตองมาอย่างซี่ แล้วขามเส้นนี้มาอยู่ฝั่งพี่ครับ เห็นบ่ครับ เส้นนี้เขาปลดออกเลยครับอันนี้ครับเส้นสีเขียวครับ นี่ครับ เส้นสี ทีนี้เขาสอดเข้าบ่วงตัวนี้เลยครับสีเขียวครับ สอดปั๊บนะครับ สี ทีนี้เส้นสีเขียวครับ เขาก็มาสอดใส่นี่ครับบ่วงตัวใต้นี่วงใต้นี่ครับวงใน วงตัวใต้นี่ครับ สอดเข้าระหว่างนี้นะครับเด้อนี่ ผมเบิ่งผ่านกล้องไม่เห็นนะนี่ครับ ปั๊บนี่ครับ นี่ครับมันก็สิเริ่มได้แล้วครับ อันนี้คือแล้วแล้วครับเหลือแต่เฮาจัดให้มันได้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ บ่งงนะครับ ขณะนั้นก็ก่อเบิ่งซ่าๆเอานะครับเด้อสังเกตว่ามันสิเป็นลายคัดนะครับ ทีนี้เราก็หาไม้หาอย่างมาจัดครับ ดึงให้มันตึงครับ ตัวใดมันบ่ตึงครับนี่ครับ ถ้าวงในมันใหญ่เราก็จัดวงในก่อนครับวงใต้นะครับจัดเข้าอีกครับ มันอยากใหญ่ครับ ครับคอยดึงไล่จัดเอาครับ นี่ครับ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับ มันสิเป็นลายคัดกันอยู่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เก็บตัวนี้ครับ เนี่ย คือกันครับ มันเป็นลายคัดครับ คันอันนั้นก็กอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ กอเบิ่งเอาซ่าๆครับ นะครับ นะครับ เพื่อพี่น้องสนใจครับ สำหรับวิธีสานข้อง เอาไว้ผมมีไม้กันเด้อสิสานให้เบิ่งตอนนี้เบิ่งวิธีเฮ็ด รองเท้ามันไปก่อนครับ เพราะว่าตะกี้เขาเจ้าใส่ไม้เอาครับทุกมื้อนี้อันนี้แหละครับ ทนครับ ที่จริง ผมซื้อมาหน่วยนี้มันก็บ่ขาดหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมตั้งใจสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆก็เลยถอดออกครับ ทีนี้เขาก็ เอาสอดนี่ครับ พอได้อย่างนี้แล้ว ก็สอดใส่ ตามลายตอกสั่งมันนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ สอดลงไปเลยครับ นี่ครับ สอดลงไปจนสุดพี่แล้วครับ อันนี้ผมสิสอดให้พี่น้องเบิ่งให้ดีนะครับเด้อ โอ้ยมือไปถือขากล้อง คันอันนั้นก็อย่าว่ากันนะครับเด้อภาพสั้น ผมเบิ่งผ่านกล้องครับ มันก็บ่อยากเห็นอะไรครับ นี่ครับ สอดพอเป็นพิธีให้เบิ่งซื่อนะครับเด้อ นี่ ปึ๊บนี่ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับ สำหรับรองเท้าของหรือว่าตีนของเขาครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ ตั้งปั๊บเลยครับ รองเท้าของครับ เสร็จเรียบร้อยครับ รับรองบ่ขาดครับ ของขาดก่อนครับ ก็หวังว่าสิพอเข้าใจนะครับเนาะ ถ้าสงสัยแนวใดก็เม่นมาสอบถามกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ